Streets paved with gold, stories untold. Until it's you and I, the world will be ours. Remember the stars. Let's make this crown come alive. Touch my body till it's up in flames. Make me feel like I am royalty. Oh, we can make a dynasty.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้เนี่ยการฟังเพลงเนี่ยก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง และยิ่งถ้าได้ฟังเพลงคุณภาพจากเครื่องเสียงดีๆด้วยนะครับ นี่ครับไฮไลท์ของชุดนี้ครับ ผมให้ดูก่อนคือ Power Amp ตัวนี้เป็นของ Genesis รุ่น Black Edition นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น จี ที โฟร์ กำลังขับเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์คูณ สี่ ครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ขับ sub ครับ จี ที วัน Black Edition เหมือนกันครับ ขับเจ้า sub คู่นี้ครับ ซับวูฟเฟอร์ Ground Zero ครับ ตัวนี้ใช้ยูเรเนียม ต้องการเบสหนักลึก แล้วก็ไฮไลท์อันหนึ่งครับ ที่ Ground Zero บอกว่าเป็นลำโพงที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คือยูเรเนียมซีรีส์ครับ Ground Zero ยูเรเนียมเอามาเป็นลำโพงคู่หน้าครับ ส่วนคู่หลังเนี่ยใช้ยูเรเนียมรุ่นรองลงไปนะครับ นี่ครับ พร้อมระบบบลูทูธ Hi-Res ครับ เป็น Ground Zero รุ่น หก แปด X Pro เป็นหัวใจที่ทำให้ระบบเสียงรถคันนี้ดีขึ้นแล้วก็ match ทั้งระบบครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับทุกท่าน
I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know, you already know. I walk in the corner with the money on my face. She might get it poppin' on my wife before the bed. I already know, already know, you
แล้วรถคันนี้เนี่ยเราก็ได้ตีตู้ sub คู่นะครับ ซึ่งจะอยู่ในนี้แล้วเป็นสูตรเฉพาะที่เราวิเคราะห์มาว่าการติดกับเบนเล่เนี่ยจะทำให้เสียงเบสดีที่สุดนะครับ แล้วที่สำคัญครับกินเนื้อที่ไม่เยอะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ทุกอย่างยังวางได้เหมือนเดิม แต่มาอยากให้มาดูงานครับ Power Amp Genesis อันหนึ่งที่เราเลือกเขาเพราะว่าเขาเป็นแอมป์ที่บางบางแค่นี้เองมีพัดลมระบายในตัวครับ แล้วงานหรูหรา ใครที่เคยเล่นเครื่องเสียงมานี่จะรู้ว่าหน้าตาแอมป์ตัวนี้คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเขาเลยครับ แล้วไฮไลท์ของคันนี้ครับ วิทยุเดิมใช่ไหมครับ แต่ที่เราใส่ Ground Zero หก แปด X Pro แล้วมีระบบบลูทูธนะครับ เรากดเข้ามาที่บลูทูธเราเห็นเลยครับว่ามันติดอาจจะซูมได้ไม่ชัดนะ Ground Zero ดี เอส พี Bluetooth อ่าตัวนี้นะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไป แล้วที่ผมชอบมากคือทุกท่านดูครับ ผมตอนนี้เป็นวิทยุนะ ผมเปิดเป็น Tidal ดู Tidal นะครับ ครับมาลองฟังเพลงนี้ดูเพลงประจำของผม ผมก็จะอัดเสียงไปด้วยนะครับทุกท่าน
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸地面对自己。
เรียกได้ว่าทุกท่านครับ
想一想，我曾经获得了什么，
หนังคนละม้วนครับเสียงคนละโลกเลยดีกว่าครับ
失去了什么，正在追求什么。
ต้องบอกงั้นเลย
而答案，
แล้วที่สำคัญครับ
往往是在朋友来了之后，
โอ้โห ลำโพงตัวนี้เนี่ยมาเจอกับ Power Amp ของ
在开怀畅叙之间，呼应的更清晰。
Genesis เนี่ยครับ สมกับที่เขาบอกว่าเป็นผู้ดีอังกฤษเลยครับ
而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安定下来。
ความละมุนรายละเอียดความเนียนเนี่ย
大家都忙吧，
มาอีกเยอะเลยครับ อีกมิติหนึ่งเลย
连彼此真诚的相互关怀一下，也要抽个空来。
นักร้องเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ
也许
แถวนี้เลยครับ
这就是我们共同的悲哀吧。朋友，真的希望有空来坐坐。
朋友，
โอ้โห นักร้องผู้หญิงครับ
你是否还寂寞？
อยู่ที่มุมซ้าย แยกแยะได้ชัดเจนจริงๆ
有什么伤心话还没有说？请你
โอเค
有空来坐坐。
ครับทุกท่านต้องยอมรับว่าฟังเพลินจริงๆ แล้วมือถือนะครับ ลูกเล่นตอบโจทย์ คือผมอาจจะวางไว้อย่างนี้เลยก็ได้ เห็นไหมครับผมเพิ่มลดวอลลุ่มจากเจ้าหน้า processor เลยครับทุกท่านก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปคุณภาพเสียงในการผ่านบลูทูธมันดีขึ้นเยอะจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นละ จะฟังเพลงอะไรในโลกนี้ฟังได้หมดทุกแนว แล้วเราก็ปรับจากนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าภารกิจของการติดตั้งรถเบนเล่คันนี้ก็เสร็จลุล่วงและเป็นที่น่าพอใจจริงๆครับ ฟังดีมากๆ ต้องบอกว่าใครที่ใช้รถระดับนี้นะครับ แล้วมองว่าอยากจะอัปเกรดเครื่องเสียงให้ดีขึ้นจริง โดยที่ทุกท่านเห็นไหมครับว่ารถยังคงสภาพเดิม แบบนี้เนี่ย เราเชี่ยวชาญครับ เพราะว่าตอนหลังๆมาเนี่ยผมเน้นเลยครับว่าการติดตั้งเนี่ย มันจะต้องทำให้ตอบโจทย์คนใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาคุณภาพและคุณภาพเสียงที่ได้ นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ารถอันนี้เป็นรถที่ มัน เป็นรถที่ผมชอบส่วนตัวด้วยจริงๆ แล้วก็รถระดับนี้เนี่ยยี่สิบกว่าล้านนะครับ จะอดทนในการฟังเครื่องเสียงแบบธรรมดาพื้นๆ ไปทำไมในเมื่อถ้าเราทำได้แบบนี้แล้วอัปเกรดให้มันดีได้ระดับนี้ครับ ครับก็ ถ้าสนใจครับสอบถามมาได้ที่ Mirage Audio นะครับ เราตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนกับระบบเสียงครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาตลอดถึงตอนนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ